สวัสดีครับทุกคนสวัสดีพี่แสนดีด้วยนะครับ ผมยาวมันจะยากปะ
ยาวนิดนึง
แต่อยากไว้ผมยาวไง
ยาวไปก็ไม่ดีค่ะสั้นไปก็ไม่ดี
มันจะไม่ค่อยอยู่
ใช่
สวัสดีครับทุกคน รอกันนะ พี่มะลิสวัสดีครับพี่มะลิ พี่มะลิวันนี้ผมได้มาสิบสี่ใบแดงพี่ฝากไว้วางใจด้วย เรียกหมดไม่สนลูกใครครับ น้องไทยได้แต่งหน้าให้น้องแต่งครับยังแต่ว่ายังไม่ได้แต่ง
พี่เล็กเป็นร่องเรือของเรา บอกแล้วที่ผมมา
ครับ เราจะร้องได้ไหม คีย์พ่อใช่ไหม
หัวหน้าต้องต้องลดคีย์ให้พ่อคีย์หนึ่งสองคีย์นะ
เดี๋ยวบอกเขาได้เลย
เพราะว่าถ้าคีย์คีย์เดิมที่ว่า original มันไอ้นี่มันสูงไป ความหล่อไม่ช่วยอะไรใช่ ครับ
สวัสดีค่ะ
ความหล่อ
น้องอ้อยรับรับของมา
นี่เลยเนาะ
ครับผมพี่น้องวางก็ตรงเก้าอี้นะก็ได้ครับ
ตรงนี้นะ เอาแล้ว
พี่เมย์สโรชาขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวนั่งข้างนอก
ตอนนี้ได้มาแล้วสิบหกใบแดงขอบคุณพี่เมย์นะครับ
ไปเดี๋ยวกลับไปห้องก่อนนะ
ไปไหนนะพ่อ
ไปห้องก่อนไปอาบน้ำก่อน ก่อนแล้วขณะนี้แฉะเหนียวเป็นทางเมย์หมดแล้ว แฉะไม่ว่านี่มีแผลเหม็นด้วยเด็ก
แนทต้องบอกเขาลงคีย์ไหมหรือไม่ต้อง
ก็
ก็คีย์ลุงเนื้อกับลุงเนื้อเขาคีย์ไม่สูงอยู่แล้วพ่อ
ถ้าถ้าคีย์พ่อผมลบหนึ่ง
เออถูกแล้ว
คีย์พ่อ
ใช่ใช่ใช่
ได้ครับได้ครับ
สวัสดีครับทุกคน
อุ้ยมีดอลลี่อุ้ย อุ้ยวันนี้มีดอลลี่
สวัสดีครับทุกคนครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ เอาไม่ได้เพลงแรกไม่ได้ทำอ่ะ ไม่เหรอ
ใช้ระบบนี่เหรอยักหน้า
มันดูเยอะสวัสดีครับทุกคน ว่าขอคนละหนึ่งไปเลย ทุกพูดอย่างนี้ ผมไม่กล้าขอพี่ไปดิ สวัสดีครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับทุกคนครับ แม่อีกนอนกี่โมงอะ เมื่อคืนอะ
เดี๋ยวเลยเรียกว่าเช้าไหม
เช้า
เมื่อเช้าไหม ถ้าหนูกลับไปถึงบ้านยังหกโมง กลับก่อน
เจ็ดโมงเช้ามานอน เออตามตรงป้อมไม่เจอนะไปไหนอะกลับห้องไปนับเดินไปเหรอ
เดินไปไหนไม่นอน
พี่เพิ่งสวัสดีครับ พี่อมรรัตน์ช้างป่าสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พี่วาวสวัสดีครับพี่วาว ไอ้ข้างไอ้ตรงนี้ฝั่งเอาไปข้างหลังหมดเลยหรือว่าไง
ว่าว่าจะเปิดไปข้างหลังฝั่งหนึ่ง
แล้วแล้วมันแล้วมันจะเถิกไหมโหพี่มันเถิกแล้วเนี่ย
หรือว่าจะปิดปิดกรอบหน้าไหม
เหมือนปกติปกติที่เอฟทำงานจำได้ปะ
ได้ ก็ลงมาต้อง
ปกติ เออใช่พี่พี่กลัวว่ามันจะเถิกดิเพราะว่าหัวพี่หัวพี่มันล้านนะ
ได้
เอฟ ซี ใจเย็น ใช่ก็ถ้าถ้าไปมันจะล้านไหมมันก็มันก็เถิกแหละ
หรือเฉดแล้ว หรือว่าจะเฉดเพิ่มไหมให้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ปกติปกติจำไม่ได้ว่าเอาลงเอาลงมาอีกนิดนึงไหม
ใช่
โอเคเอาลงมาอีกนิดนึงเดี๋ยวพี่พี่
ได้
เอฟ ซี ใจเย็นใช่ เอฟ ซี ใจเย็นครับ พี่กลัวมันจะผมมันจะเถิกไว้เนี่ย
เขาเริ่มเล่นกี่โมง ประมาณสองทุ่ม เดี๋ยวมันจะมีแขกรับเชิญก่อนลองก่อนหน้า ลองก่อนก่อนลองเป็น backup ก่อน
สวัสดีครับทุกคน เหมือนให้มันเป็นเหมือนว่าที่เป็นวอลลุ่มเป็นอย่างเงี้ยเหมือนครั้งแรกที่ที่หนูทำอะ ที่พระรามน้ำอะ รอแป๊บนึงยังไม่เสร็จครับ โค้ชสวัสดีครับได้มาแล้วเอ่อกี่ใบแดงแล้วนะผมลืมแล้วนะสิบสี่ป่ะเออสิบสี่ โอ้พี่มณีพรขอบคุณมากครับพี่มณีพร เป็นสิบเก้าแล้ว ขอบคุณพี่มณีพรนะครับ น้ำมันเจ เราลงมาปิดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
สบายเลยวันนี้ไม่ควรตื่น โอ้ยี่สิบกว่าแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอสิบสี่เมื่อกี้ก็อีกพี่มณีพรให้ก็เท่าไหร่ละผมผมเบลอหมดแล้วเนี่ย นอนน้อยนะครับ ทุกคนสวัสดีครับ ยี่สิบเอ็ดโอ้ขอบคุณมากครับที่ช่วยผมนะ ยี่สิบเอ็ดแล้วใช่ไหมโอเคครับ ขอบคุณครับ โอเคโอเคโอเค ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดขอโทษขอโทษ ไม่ได้โกงนะแต่จำไม่ได้ สวัสดีครับทุกคนรอแป๊บนึงนะครับ ตาหวานนี่ง่วงใช่ พี่หมวยสวัสดีครับ พี่หมวยมาหรือเปล่าพี่หมวยผมเป็นกำลังใจให้พี่หมวยนะ ผมเห็นในบ้านฟ้าละ กดห่วงใยไปให้แล้ว
โอ้ยป่ะ
ใช่
ปล่อยมา แต่งหน้าก่อนเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่นุ่นสวัสดีครับ
พี่นุ่นเหมือนยังไม่อยากตื่นนะพี่นุ่นอ่ะ สวัสดีครับพี่หมวยสวัสดีจ้า
ไอคิดว่าของ
โอนแล้วหนึ่งใบ
เป็นสาม เอ็กซ์ แอล
ขอบคุณครับพี่เออะพี่เอเหรอ ใช่ไหม พี่เอปะ ไปไหนนั่นไง
อยากไป
เอาเราไม่แต่งหน้าเหรอ
เสร็จแล้วเรียก
โอเค เราไม่แต่งหน้าเหรอเนี่ย
แต่งเดี๋ยวแต่ง
สวัสดีครับทุกคนโอนแล้วนะครับ เดี๋ยวแบบ ตอนนี้ได้มาแล้ว ยี่
ใส่เสื้ออะไร
สิบเอ็ดใบแดงครับ
ใช่แต่ถ้าเสื้อมันน่าจะปิด
ไม่เสื้อปิดแค่นี้คอ
เสื้อไม้
คอ
ไม้ก็เดียว
เนี่ยช่วงบนเนี่ย
สวัสดีครับ
แล้วก็
ยี่สิบสองเออยี่สิบสองแล้ว
แค่นี้
ขอโทษขอโทษ สมองเบลอร์มากเลยตอนนี้นอนน้อยไปนิดนึง
ใครต้องให้มาทำตรงนี้นะ เดี๋ยว